เริ่มเปิด เสียงนะครับพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็แฟนๆคุณผู้ชมนะครับอย่าเพิ่งหนีกลับกันนะครับ แต่ตอนนี้มีข่าวดีมาบอกนะครับคนละสักยี่สิบได้ไหมครับใส่ตู้ เพื่อที่เราจะ เอาไปสร้างห้องน้ำวัดนางแก้วนะครับ ก็ขอความร่วมมือนิดหนึ่งนะครับพี่น้องคนรักหนังกลางแปลงนะครับ คนละยี่สิบบาทนะครับ มากกว่านั้นก็ได้นะครับ ใส่ตู้นะครับ เราไม่ได้ ให้เจ้าภาพไม่ไม่ ไม่ต้องการเงินในตู้นะครับเราจะไปทำสร้างห้องน้ำนะครับ ห้องปลดทุกข์ให้ พุทธศาสนิกชนนะครับที่ เดินทางมา ที่วัดนางแก้วนะครับก็จะได้ ใช้ห้องน้ำนะครับ คนละยี่สิบบาทนะครับคนละยี่สิบบาทนะครับเราร่วมกันนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เช้าทางเจ้าภาพนะครับก็จะได้ เอา ตังในตู้นะครับร่วมอนุโมทนาในช่วงเช้าให้พวกเรานะครับได้รับบุญ โดยทั่วถึงกันนะครับฝากไว้นิดหนึ่งนะครับคนรักหนังกลางแปลงนะครับเดี๋ยวผมก็ใส่นะครับ เดี๋ยวผมร่วมทำบุญสักหนึ่งร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวผมจะไปใส่ตู้เหมือนกันนะครับผู้ใหญ่เอส หนึ่งร้อยนะครับสองร้อยก็ได้ ได้ยินนะรู้เรื่องนะครับผู้ใหญ่ หรือจะเกทับผมเป็นห้าร้อยก็ได้ ห้าร้อยนะครับจอขวัญใจพ่อหลวงนะครับจอชาญชัยทุนน้อยนะครับ ร้อยหนึ่งพอ <laughs> ช่วยกันนะครับช่วยกันคนละยี่สิบบาทนะครับเอ่อ เอ่อเท่าเจ้าภาพจะได้ นำเงินไปถวายวัดนะครับ นางแก้วนะครับเดี๋ยวประมาณหนึ่งทุ่มนะครับให้ พิธีการทางด้านศาสนานะครับได้แล้วเสร็จ เราก็จะเริ่มบรรเลงพร้อมๆกันนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ แฟนๆคุณผู้ชมอย่าเพิ่งหนีกลับนะครับ อย่าเพิ่งหนีกลับนะครับเดี๋ยวเราร่วม สนุกสนานนะครับร่วมหูอื้อไปด้วยกันนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับทำบุญสร้างห้องน้ำนะครับ ที่วัดนางแก้วนะครับพ่อค้าแม่ขาด้วยนะครับ ฝากเสียงนี้นะครับไปยังทุกๆท่านนะครับที่ อยู่บริเวณ ลานสนามชนนะครับใน ช่วงเย็นวันนี้นะครับ รายการใหญ่ๆนะครับยังมีที่วัดนาโคกนะครับช่วง ประมาณกุมภานะครับเดี๋ยว ทราบวันเวลานะครับอันเป็นที่แน่นอนนะครับจากประชาธรรมประชาสัมพันธ์นะครับทาง เฟซบุ๊ก ก็ได้นะครับให้แฟนๆคุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับให้ได้รับรู้รับทราบกันนะครับ หนึ่งในสองจอนะครับแน่ๆวอเทคนะครับ วอเทคหนึ่งจอนะครับ ตู้ทั้งหมดน่าจะลงกันประมาณสองร้อยสี่สิบตอนนี้เรามีอยู่แล้วแปดสิบดอกนะครับ เดี๋ยว ช่วงกำลังช่วงสัก สองสาม เดือนนี้ก็จะเสกให้ครบ สองร้อยสี่สิบ ดอกนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ขอความร่วมมืออีกนิดหนึ่งนะครับย้ำขอความร่วมมือช่วยกันทำบุญสัก คนละยี่สิบบาทนะครับ เราจะได้ ร่วม ทำบุญไปด้วยกันนะครับเดี๋ยวชาติหน้านะครับเราจะได้เกิดไป ในซุ้มหนังกลางแปลงกันอีกนะครับ ทำบุญร่วมกันนะครับทำบุญร่วมกัน พ่อค้าแม่ขายด้วยนะครับฝากเสียงนี้ ร่วมด้วยช่วยกันทำบุญนิดหนึ่งนะครับ ร่วมกันทำบุญนะครับ คนละยี่สิบบาทยี่สิบบาทก็เยอะอยู่นะครับ ประมาณหนึ่งทุ่มนะครับเราจะเริ่มเปิดพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ